อ่ะคุณอาเมียล่ะครับคุณอาเมียดูอยู่ที่บ้านใช่ไหมผมเห็นเมื่อวานนี้คุณไลฟ์สดมีคนดูเป็นหมื่นเลยนะไลฟ์สดดูคุณคนดูเป็นหมื่นในระหว่างที่กำลังดูเกมอะครับเมื่อวานนี้
อืม
มีอะไรที่รู้สึกว่าประทับใจมากๆแล้วก็เหนือความคาดหมายมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการน็อกลิเวอร์พูลครับ
แมนยูไม่โดนลูกเตะมุมใน5นาทีแรก เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากเลย ไม่คิดไม่ฝันว่า มันจะเกิดขึ้น คือง่ายๆเลยเจอทีมระดับที่โซนท้ายตารางอ่ะแมนยูยังจะตายให้ได้เลยช่วงต้นเกม พอผ่าน5นาทีไม่โดนลูกเตะมุมนี่คือผมกรี๊ดเลยว้าว และแถม ช่วยกันดีด้วยนะ คือถ้าเกิดแมนยูอ่ะเล่นโดยยึดเอา10นาทีแรกหรือ15นาทีแรกเนี่ยเป็นบรรทัดฐานเป็นมาตรฐานนะแมนยูสู้ได้หมดทุกทีมบนโลก เฮ้ยอันนี้จริงๆ ถ้ามันเล่นได้แบบ10-15นาทีแรกอ่ะทุกนัดนะ แต่ปัญหาคือมันทำได้แค่นั้นไง
เออใช่ๆๆๆๆใช่ๆๆถูกต้อง
มันทำได้แค่นั้น
ถูกต้องถูกต้อง
10-15นาทีพอผ่านก็จะเข้าสู่อีหลอบเดิมไม่ว่าจะแรงหมด ปัญหาเรื่องของความผิดพลาดนักเตะส่วนบุคคล เรื่องของรายละเอียดแท็กติก อะไรต่างๆนู่นนี่นั่นน่ะก็จะเข้าอีหลอบเดิมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจอย่างแรกคือไม่โดนลูกเตะมุม5นาทีแรกผมพูดเรื่องของ โชคแล้วกันความโชคดีแล้วกันผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย ในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลมันก็ยังมีสิ่งที่มันแย่ๆที่เราเห็นในฤดูกาลนี้ปรากฏออกมาอยู่นะท่านผู้ชมอาทิเช่นตอนที่ เราโดนตีเสมอ 1-1 ซึ่งมันก็มาจากความผิดพลาดในการป้องกันคอนซ่าใช่ไหมคุณปล่อยให้ กองหลังเนี่ยคู่ต่อสู้เขาลากบอลกินแดนขึ้นมาได้ขนาดนั้น ผมไปนั่งดูเช็คเทปย้อนหลังนะฟูลแมตช์ย้อนหลัง จริงๆมันพลาดตั้งแต่การจัดระเบียบแล้วบรูโน่ที่ก็เหมือนกับ กักอะแล้วมันก็ทำให้แรดฟอร์ดที่ก็ยืนบริเวณตรงนั้นเนี่ยเหมือนมึนตามไปด้วย ซึ่งพอแรดฟอร์ดต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยแรดฟอร์ดมันมึนเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับไม่ดีแล้วก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมรับ แล้วก็ตัดสินใจไอ้แก้ไขช็อตอะเฉพาะหน้าไม่ดีคือจังหวะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าแบบกักกับบรูโน่แล้วนะตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะ
อืม
บริเวณโซนตรงนั้นอะถ้าเกิดเห็นเขาเลี้ยงผ่านไปแล้วอะต้องดึงแล้ว อย่าให้เข้าไปในกรอบเขตโทษคือต้องดึงแล้วอะยอมเสียฟรีคิกอะแต่ทีนี้พอไม่ดึงแล้วแบบปล่อยเข้าไปเนี่ยสุดท้ายเป็นถึงประตูเลย อันนี้อย่างแรก คือการจัดระเบียบเกมรับ 1-1 ไอ้ลูก 2-1 ก็ผิดตั้งแต่โอนาน่าเลย จ่าย ผมมองว่ามุมเนี่ยมันเข้าที่ปิด กับทางวาบิซาก้ามากไปสักหน่อย ถ้าเกิดจะบ่นนะผมบ่นโอนาน่าจังหวะนี้ด้วยถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไม่ได้มากเท่ากับ วานบิทแล้วก็บูโน่นะเพราะวานบิทเนี่ย จริงๆถ้าเกิด สถานการณ์มันบีบเนี่ยสามารถสาดขึ้นไปได้แต่เขาเลือกที่จะฝากบอลต่อให้บูโน่ ซึ่งบรูโน่เองก็ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าพอช่วงที่มันหงุดหงิดมากๆอะไรแบบนี้มันจะภาษากายอะไรแปลกๆอะเนาะ นั่นแหละเอาภาษากายอะไรแปลกๆเรื่องของจังหวะการโวยกรรมการอะไรต่างๆก็ถือว่ารับผิดชอบร่วมกันไปแล้วก็โดนซาร่ายิง 2-1 พอโดน 2-1 เนี่ยที่เราดูแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้มาถ้าเจอสถานการณ์ที่ ทุกอย่างไม่เข้าที่เข้าทางเลยไม่เข้าตาเลยแม่งไม่เป็นไปอย่างที่หวัง จากที่จะรักษาสกอร์ได้ 1-0 อ่ะโดน 1-1 วันไหนหนักๆหน่อยโดน 2-1 หรือแม้กระทั่งยิงเข้าไม่ได้โดนนำไปก่อนอะไรแบบเนี้ย ก็จะเดินห่อไหล่ใช่ไหมเดินคอตก เราเป็นแฟนบอลเราก็จะสัมผัสได้ว่าโหแม่งเละแน่ๆเลยเดี๋ยวเตรียมโดนลูกต่อไปได้เลยปิดเกมได้เลยอะไรแบบนี้ ความโชคดีในความโชคร้ายวันนี้ผมไปพูดในช่อง FC ออนไลน์ ก็คือกรรมการเนี่ยเป่านกหวีดหมดเวลาคือถ้าเกิดประตู 2-1 เนี่ยมันไปเกิดช่วงนาทีครึ่งหลังนะ65หรือ70เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่แมนยูจะโดนไหลต่อเป็น 3-1 สถานการณ์คล้ายๆกับวันที่เจอแมนซิตี้
อืม
ผมว่ามีสิทธิ์เลยนะแต่ในความโชคดีในความเชี่ยที่โดน 2-1 เนี่ย คือหลังจากนั้นแป๊บเดียวกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา ทำให้โอเคได้ไป reset กันใหม่ในห้องแต่งตัว โชคดีมากนะครับมีช่วงพักครึ่งมาเบรกพอดี อันนี้โชคดีอย่างที่1โชคดีอย่างที่2บรูโน่ไม่โดนเหลืองแดงไล่ออกจากสนาม คือบรูโน่เนี่ย มันอารมณ์ค้างมาตั้งแต่ 1-1 แล้ว 2-1 นี่เริ่มหงุดหงิดแล้วแล้วก็ตัวเองเนี่ยเสียจากตัวเองด้วยนะ เสียจากตัวเองด้วย แล้วก็หงุดหงิดงุนง่าน เข้าไปในห้องแต่งตัวพักครึ่งลงมาก็ยังเป็นบรูโน่จอมยั่วคือแบบบ่นโวยวายมันโอ้โหเถียงกรรมการแบบ เถียงแบบยิบตาเขามีแต่สู้ยิบตาใช่ไหมอันนี้เถียงยิบตาแม่ง ผมจับผิดบรูโน่นะดูที่ภาษากายจะเป็นยังไงนะ บางทีบอลอยู่ ขวาล่างของจอใช่ไหมผมไม่มองอ่ะผมมองบรูโน่เลยว่ามันจะทำอะไรต่อวะ อากับกิริยามันเป็นยังไงวะอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็ยังวิ่งอยู่นะบรูโน่ก็คือบรูโน่อ่ะมันก็ยังวิ่งแบบ วิ่งไปเรื่อยวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะขยันนะก็พยายามช่วย ทีนี้จุดเปลี่ยนจากการที่ไม่โดนเหลืองแดงเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการดึงสติบรูโน่กลับมาให้กลับเข้าสู่เกม พอตัวเองรอด แล้วเหมือนกับเป็นการดึงสติว่าเฮ้ยเฮียกูจะเล่นจังหวะเสี่ยงๆหรือจะบ่นไม่ได้เลยนะเว้ยต้องแบบสมาธิโฟกัสอยู่กับเกมหลังจากนั้นผมรู้สึกว่าบรูโน่กลับเข้าสู่เกมแล้วแล้วเราก็โชคดีที่ไม่เหลือผู้เล่น10คนถ้าเหลือผู้เล่น10คนเนี่ยน่าจะเสร็จ น่าจะแบบรอมอบเลยอันนี้โชคดีอย่างที่2โชคดีอย่างที่3ก็คืออันโตนี่เดอะหมุน ปีกจอหมุนชาวบราซิเลียน ที่ก็ผมสารภาพตามตรงเลย ผมเผลออุทานด่าพ่อง เอริกเทนฮากไปเหมือนกันตอนที่ผมเห็นอันโตนี่ลงมา คือเราเข้าใจเหตุและผลนะ ในการเปลี่ยนตัวนะ เรื่องของ สภาพความฟิต match fitness อะไรต่างๆนะครับ หรือต้องการที่จะเอาอันโตนี่ลงมาช่วยเกมรับ แต่ถึงแม้เราจะเข้าใจ กูขอบ่นขอด่าหน่อยแล้วกันวะ ขอแบบอุทานหน่อย เพราะอันโตนี่เนี่ยลงมาเนี่ยในฤดูกาลนี้ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร แถมบางทีเนี่ยไปแจกอีกต่างหาก มันก็เลย โอ้โห เราต้องมอบกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย และยิ่ง ช่วงที่คอบบี้ไมนูถูกเปลี่ยนออก ความหวังของผมเนี่ยมันแทบที่จะพังทลายเลยนะ แบบมันเหมือนอารมณ์แบบ เราปล่อยจอยแล้วอ่ะไมนูตัวแบกก็ไปแล้ว
อืม
ฮอยลุนหน้าเป้าก็ไปแล้ว แต่อันโตนี่เนี่ยในความโชคดีเด้งที่3 จังหวะนั้นเนี่ยบอลมันกระเด้งกระดอนมาเข้าทาง first touch ของอันโตนี่ เหมือนจะไม่ดีนะท่านผู้ชมหันหลังให้ประตูอ่ะ แต่ด้วยความที่ตัวเองเป็นปีกจอมหมุน ลูกนั้นเนี่ยหมุนมาองศาดีมาก แล้วตัดสินใจตวัดยิงด้วยขวา ผมว่านักเตะลิเวอร์พูลอ่ะ เอามัน รวมถึงแฟนบอลทั่วโลกด้วยอ่ะไม่คิดว่าอันโตนี่จะยิงลูกนั้น เพราะมันยิงเข้าเท้าขวา ถูกว่าอันโตนี่เนี่ยมันถนัดซ้าย แต่ลูกนั้นเนี่ย จังหวะแต่งบอลบอลแม่งก็เป็นใจอ่ะแบบหมุนมาแล้วก็องศาแล้วก็ตวัดยิงแล้วคือ ไม่ได้แรงมาก แต่น้ำหนักทิศทางเป๊ะ บอลค่อยๆกลิ้งผ่าน เคเลเฮอร์เสียบมุมดิกเลยอ่ะ แล้วนักเตะลิเวอร์พูลที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย กี่คนน่ะ 2 3 หรือ 4 คนบริเวณตรงนั้นแต่อันโตนี่มันหมุนแล้วก็ยิงฝ่าช่องนั้นเข้าไปได้พอดีเป๊ะเลยโอ้โหผมแบบโหนี่เรามีโชคเลยเนี่ยลูกเนี้ยแล้วก็ต้องยอมรับว่าอันโตนี่นี่ยิงดีด้วยนะ วางเท้ายิงดีมาก หมุนดีมาก 2-2 เหมือนเป็นการแบบปลุกลงละครแห่งความฝันเลย แล้วผมเชื่อว่า แดงเดือดอ่ะของจริงอะนะ เริ่มต้นตั้งแต่อันโตนี่ยิง 2-2 ผมรู้สึกเลยว่าแบบ จากความรู้สึกของแฟนบอลนะที่เราห่อเหี่ยว เรามีความรู้สึกว่าเอาเฮ้ยไม่น่ารอดหรอก แมนยูยุคนี้มันจะเอาอะไรไปสู้ลิเวอร์พูลวะ ใช่ไหมจากผลงานในปีนี้จากเรื่องของไม่ต้องมองเรื่อง วิธีการเล่นไม่ต้องมองผู้จัดการทีมเอาใจของนักเตะที่ลงไปเล่นเนี่ย ของแบบนี้มันดูกันออกว่าแบบ ช่วงที่ผ่านมานักเตะแมนยูมันเป็นยังไงนะครับคือถ้าเกิดคุณไม่หลอกตัวเองเนี่ย หรือไม่พูดในเชิงคอนเทนต์หรือเอาสนุกสนุกสนานกับเพื่อนกับพี่กับน้องอะไรแบบเนี้ย แมนยูเป็นรองลิเวอร์พูลทุกมุม
ถูก
ไม่ ดูมุมไหนก็
ก่อนเกมนะก่อนเกมนะ
ก่อนเกมนะแมนยูเนี่ยเป็นรองลิเวอร์พูลทุกมุมท่านผู้ชมส่วนมุมที่แมนยูชนะก็คือต้องเล่นด้วยหัวจิตหัวใจหลังกระชับกระชับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกวางบอลแนวลึกทางตรง
อืม
หลุดไปยิงอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราจะนึกภาพออกมันจะเป็นในลักษณะรถบัสใช่ไหมครับตั้งรับแล้วก็สวนเข้าไปยิงเนี่ยอันเนี้ยมุมที่แมนยูชนะแต่มุมที่ลิเวอร์พูลชนะแม่งเยอะเต็มไปหมดเลยโอ้โหแบบเพียบเลยแต่ พอเล่นจริงเนี่ยหลังจากอันโตนี่ยิง 2-2 เนี่ยแหละเข้าสู่แดงเดือดของจริงแล้ว ผมไม่มีความรู้สึกแล้วว่าแมนยูเป็นรองลิเวอร์พูลทุกอย่างเนี่ยเท่ากันแล้ว แล้วลิเวอร์พูลเองก็ปล่อยให้แมนยูเนี่ยยังอยู่ในเกม อาจจะเป็นเพราะว่าประมาทหรือเปล่าเขาคิดว่าแบบเฮ้ยแมนยู ช่วงที่ผ่านมาสภาพแม่งเป็นยังไงเราก็ ประคองหรือแบบตอกแตกตอกแตกประวิงเวลาไปเรื่อยจังหวะจบได้ไม่จบหรือควรจะเน้นไม่เน้นอะไรแบบนี้อย่างที่ เจเกนคอปเขาให้สัมภาษณ์ในลักษณะเหมือนเชิงก็บ่นลูกทีมเหมือนกันว่าแบบเราติดประมาท ซึ่งผมคิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆรวมถึงการเปลี่ยนตัวแก้หมากของตัวเองด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเข้าทางแมนยู ทำให้ยังอยู่ในเกม ลูกที่แรดฟอร์ดยิงออกอ่ะ 3-2 อ่ะ จริงๆลูกนั้นเนี่ยผมผิดหวังแรดฟอร์ดมากนะผมรู้สึกว่าเขาดูดบอลลงดีแล้วอ่ะแต่เขาน่าจะนิ่งกว่านี้ต้องชมเคเลเฮอร์ที่ออกมาเร็วแล้วก็กางตัวใหญ่มาก
ใช่ๆๆอืม
แล้วมันก็บีบให้แรชชี่เนี่ยต้องยิงไปเสาไกลแต่ถ้าเกิดแรชชี่เนี่ยมองคืออย่างว่าแหละมุมมองของคนยิงกับมุมมองของคนดูต่างกัน แต่ถ้าเกิดเป็นนักเตะเอาง่ายๆเอ็มบัปเป้อ่ะผมว่าลูกนี้ยิงยัดเสาแรกพี่โฟน
อืม
ผมว่าลูกนี้ยิงยัดเสาแรก พอพลาดไปอ่ะเราก็รู้สึกเซ็งนะกับแรดฟอร์ดนะ แทนที่จะปิดให้ได้ภายใน90นาทีแต่ผมเห็นแรดฟอร์ดมันลงไปนอนแล้วแบบกุมหน้าแล้วผมก็ไม่อยากจะแบบบ่นอะไรมากเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนแบบเตะบอลน่ะผมมาพลาดลูกจังหวะแบบเนี้ยบ่อย <laughs> แล้วด้วยความที่เราเป็นกองหน้าผ้าเย็นเราเคยพลาดจังหวะแบบนี้ไกลแค่เราเตะกับเพื่อนน่ะ เรายังเซ็งเลยแม่งเอ้ยยิงลูกนี้ไม่เข้าพาให้เพื่อนแม่งต้องออกไปนั่งต่อคิวอีกแล้วรอไปอีก7นาที10นาที และนี่เป็นนักเตะระดับอาชีพอ่ะ แถมแมตช์การแข่งขันก็เป็นศึกวันแดงเดือดด้วยอ่ะ ถ้านัดนี้เนี่ย มันจบลงด้วยแมนยูแพ้ผมว่าแรดฟอร์ดนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลยอ่ะคือโดนด่าก็หนักอยู่แล้วนะ แม่งถึงขั้นนอนไม่หลับเลย ยังดีที่แบบมาแก้ตัวได้นะครับ